โอกาสจะดูแลกัน ทำได้ทางโลกออนไลน์ เห็นสิ่งที่แสนเศร้าใจ ก็ส่งกำลังใจไปให้พี่ชาย สู้ไหวบ่น้อ อยากให้รอแต่เป็นไปบ่ได้ พี่ชายเหมือนกับพ่อคนหนึ่ง อยากให้เข้มแข็ง ให้ผ่านพ้นคืนนี้ เจ็บจากใจความรู้สึกคนไกล ที่ห่วงใยคำว่าพี่ชายใหญ่ เจ็บปวดใจคำว่าต้องจากลา โดยไม่เห็นหน้ากันอีกแล้ว เจ็บที่สุดของคนไกลบ้าน ความรู้สึกที่เห็นคาตา แต่มันไกลไปบ่ได้ดอกนา ก็เพียงได้แค่ส่งกำลังใจไป วอนพระคุ้มครองเถิดนา ช่วยดลบันดาลปาฏิหาริย์ให้มีจริง ทำได้ด้วยหัวใจที่พักพิง อยากจะยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมทุกคน